ในปีนั้นอากาศที่เมืองแม่ฮ่องสอนหนาวเย็นมากหนาวจนหยาดหยดน้ำค้างที่เกาะอยู่ตามใบไม้เหนือพื้นดินกลายเป็นหยดน้ำแข็งผู้คนพ่อค้าแม่ค้าในกาดเช้าหนาวจนตัวสั่นเวลาพูดเวลาหายใจจะมีควันเป็นไอผวยพุ่งออกมา กัดกัด กัด ผู้คนในกาดเช้าเห็นหน้ากันจะพูดแต่คำนี้แล้วกระชับผ้าห่มห่อตัวบ้างก็กอดอกทำตัวสั่น ลานหน้าบ้านแทบทุกหลังคาเรือนจะพากันก่อไฟผิงนั่งล้อมวงเอามืออังไฟขับไล่ความหนาวเย็นกันทั่วทั้งเมือง ส่างอุ่นเปิงไปซื้อของที่กาดเช้าเห็นพ่อค้าแม่ค้าหลายคนนำหมวกนำถุงมือถุงเท้าและเสื้อกันหนาวซึ่งถักทอโดยฝีมือชาวบ้านชาวดอยมาวางขายมีผู้สนใจไปเลือกหาซื้อกันมาก ชายหนุ่มเดินแวะเข้าไปดูแล้วจู่ๆใจของเขาก็หวนคิดถึงพ่อลุงชีปะขาวเติงขึ้นมาเขาคิดว่า แกอายุมากแล้วอาศัยอยู่ในถ้ำตามลำพังคนเดียว อากาศหนาวเหน็บจนน้ำค้างแข็งอย่างนี้แกจะอยู่อย่างไรหนอคงจะนอนตัวขดตัวงอหรือไม่ก็อาจจะนั่งผิงไฟอยู่เดียวดายน่าสงสารเหลือเกินคิดดังนั้นแล้วก็เกิดความรู้สึกห่วงใย ตั้งแต่จากมาเมื่อปีกลายยังไม่ได้หวนกลับไปเยี่ยมแกเลยความรักความผูกพันเตือนใจภาพของตาชีปะขาวผู้ชราปรากฏเกิดขึ้นในมโนสำนึกอีกครั้งส่างอุ่นเปิงคิดไม่นานก็ตัดสินใจเขาเป็นคนโสดมีอิสระเสรีในชีวิตเป็นเสมือนนกป่าไม่มีคู่ไม่มีเจ้าของจะโผบินไปที่ไหนเมื่อไรก็ได้ตามใจปรารถนา ชายหนุ่มเลือกซื้อหมวกถุงมือถุงเท้าถักเสื้อกันหนาวแขนยาวและผ้าห่มผืนใหญ่ผืนหนึ่งเตรียมตัวออกเดินทางทันทีกลางดึกคืนนั้นเขาตั้งใจไหว้พระสวดมนต์แล้วทำสมาธิภาวนาส่งกระแสจิตข้ามภูดอยไปหาพ่อลุงชีปะขาวว่า พ่อลุงเติงเอ่ยเฮาส่างอุ่นเปิงใจถึงพ่อลุงพรุ่งนี้เช้าเฮาจะออกเดินทางไปหานะขอให้พ่อลุงจงรับรู้ถึงการเดินทางของเฮาด้วยครั้นพอใกล้ย่ำรุ่งเวลา5 นาฬิกาวันต่อมา เขาก็นำเสบียงอาหารและของฝากใส่ต่างบรรทุกหลังม้าดึงแผ่นกระดาษแผนที่ย่นระยะทางมาถือแล้วสำรวมใจให้เป็นฌานภาวนามนต์กำกับลงไปว่า นะโมพุทธายะ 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 แผนที่ศักดิ์สิทธิ์เอ่ยจงนำพาเราเดินทางไปหาพ่อลุงชีปะขาวเติง อธิษฐานจิตดังนั้นแล้วก็จูงม้าก้าวเดินออกจากบ้านทันทีด้วยความเชื่อมั่นศรัทธา ในใจก็ภาวนานะโมพุทธายะนะโมพุทธายะอยู่ทุกขณะเวลาก้าวเดิน ด้วยพลังแห่งแผนที่ย่นระยะทางและพลังแห่งฌานสมาธิซึ่งตั้งมั่นเพียงครู่เดียวเท่านั้นเขาก็พ้นผ่านออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมาเดินอยู่บนดอยสูงเสียดฟ้า ตะวันยามรุ่งอรุณทอแสงอบอุ่นสาดส่องมาเสียงนกป่านานาชนิดร้องเจ้ยแจ้วบ้างก็บินออกไปหากินเป็นหมู่หมู่ดอกไม้ป่าหลากสีเบิกบานส่งกลิ่นหอมฟุ้งกำจายไป ที่ทางเดินในแดนไพรยามรุ่งอรุณส่างอุ่นเปิงได้เห็นตัวด้วงแมลงกวางขนาดใหญ่สีดำหลายตัวซึ่งบินออกหากินตอนกลางคืนแล้วเสียหลักร่วงตกหงายท้องดิ้นอยู่มันช่วยตัวเองไม่ได้แมลงด้วงกวางเหล่านี้มีจุดอ่อนหากเสียหลักนอนหงายท้องแล้วจะพลิกคว่ำกลับตัวคืนในท่าเดิมนั้นทำได้ยากส่วนใหญ่จะต้องนอนตะเกียกตะกายหงายท้องรอความตายอยู่ด้วยความทรมานส่างอุ่นเปิงได้เห็นพวกมันคราวใดก็แสนสงสารก้มลงหยุดช่วยจับตัวของพวกมันขึ้นไปวางเกาะอยู่กับกิ่งไม้ เขาทำอยู่เช่นนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความเมตตากรุณาช่วยแมลงกวางได้หลายตัวตลอดการเดินทาง ตอนบ่ายใกล้ค่ำก็มาถึงดอยก่อซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างแม่ฮ่องสอนกับช่วยยอง เขาหยุดที่นั่นเพื่อให้ม้าต่างได้พักกินน้ำกินหญ้าบริเวณใกล้ริมห้วย กางกระโจมเป็นที่อาศัยหลับนอนตัดกิ่งไม้ใบหนาทำเป็นเพิงหลังคาอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันหยาดน้ำค้างหยาดหยดลงเปียกผ้ากระโจม เขาหาฟืนไว้เตรียมก่อไฟเพื่อกันสัตว์ร้ายและเพื่อให้ความอบอุ่นก่อนเข้านอนในคืนนั้นเขาอุทิศบุญแก่เทพพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพงไพร น้อมเอากุศลผลบุญทั้งหลายที่ได้กระทำดีแล้วในวันนี้คือบุญศีลบุญภาวนาและบุญให้ทานช่วยเหลือชีวิตสัตว์คือเหล่าด้วงกว่างทั้งหลายขอให้บุญเหล่านั้นจงมีแก่รุกขเทวดาแก่เทพพยดาอารักษ์ขอให้ท่านจงอนุโมทนายินดีมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าซึ่งอุทิศให้นี้ด้วยกันทุกท่านเทอญอุทิศบุญดังนั้นแล้วก็ค่อยๆล้มตัวลงนอนภาวนาพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาจนกระทั่งพลอยหลับไป การเวลาผ่านไปผ่านไปจนดึกดื่นส่างอุ่นเปิงรู้สึกตัวตื่นเพราะได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วมาในป่ามืดเป็นเสียงที่น่าพิศวง ไปไปให้พ้นนะนางผีแกมาด้อมด้อมมองมองอยู่ทำไมแถวนี้แกรู้หรือไม่บริเวณนี้เป็นที่ที่ข้าดูแลรักษาเสียงนั้นเป็นเสียงดุดุของผู้ชายที่มีพลังอำนาจสิ้นเสียงดุก็มีเสียงคร่ำครวญสะอื้นร้องไห้ของผู้หญิงที่น่ากลัวดังตามมาว่า ได้โปรดเถอะท่านรุกขเทวาอย่าขับไล่ฉันเลยฉันจะมาหาผู้ชายที่นอนอยู่ในกระโจมข้างกองไฟคนนั้น อย่านะนางผีผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดีข้าคอยดูแลเขาอยู่เจ้าจะมาทำร้ายเขาไม่ได้ ข้าแต่ท่านรุกขเทวาฉันไม่ได้มาทำร้ายเขาหรอกจ้ะ ฉันจะมาขอร้องให้เขาช่วยเหลือฉันฉันเป็นทุกข์เหลือเกินฉันเป็นผีวนเวียนอยู่ในป่านี้มานานหลายสิบปีแล้ว ไม่มีใครอุทิศบุญให้ฉันเลย เสียงนางผีเศร้าสร้อยน่าเวทนา แกรู้ได้ยังไงว่าเขาจะช่วยเหลือแกได้แกรู้ได้ยังไง เสียงรุกขเทวดาจากต้นไม้ต้นหนึ่งในความมืดบริเวณนั้นถามขึ้นอีก ฉันรู้จักนางไม้ตนหนึ่งที่ริมห้วยทางโน้นจ้ะเธอบอกฉันบอกให้ฉันมาขอบุญกับผู้ชายคนนี้หากเขาอุทิศบุญให้ฉันฉันจะพ้นจากภพของผีได้จ้ะ นางผีในความมืดพยายามชี้แจงถึงจุดประสงค์ของเธอ อ๋ออย่างนั้นเหรอไม่ได้มาเพราะมุ่งร้ายเขานะ จ้าท่านรุกขเทวาได้โปรดเมตตาอนุญาตให้ฉันไปหาเขาเถอะอย่าห้ามฉันเลย นางผีวิงวอนอีก อย่างนั้นก็ได้แต่ข้าดูอยู่นะหากเจ้าทำร้ายเขาเจ้าลำบากแน่นอน ส่างอุ่นเปิงนั่งฟังเสียงลี้ลับในความมืดนั้นพูดโต้ตอบกันด้วยความพิศวงใจ เขาลุกขึ้นนั่งในความมืดมองออกไปทางนอกกระโจมซึ่งขณะนั้นแสงไฟในกองดับไปหมดแล้วมีเพียงถ่านแดงๆเล็กน้อยเท่านั้นจากนั้นครู่ต่อมาเสียงของนางผีตนนั้นก็ดังขึ้นอีกบริเวณนอกเขตหลักมนมันร้องเรียกเขาด้วยเสียงที่โศกเศร้า ท่านเจ้าขา ได้โปรดเมตตาฉันด้วย ท่านเจ้าขา ได้โปรดเมตตาฉันด้วย เธอเป็นใครต้องการสิ่งใดจงปรากฏกายออกมา ส่างอุ่นเปิงพูดบอกเธอแล้วทันใดนั้นเขาก็ได้แลเห็นภาพเงาร่างลี้ลับของเธอค่อยๆปรากฏขึ้นเป็นภาพเงาของหญิงรูปร่างสูงผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูกแก้มตอบดวงตาลึกโหลผมยาวเป็นกระเซิงเสื้อผ้าขาดวิ่นกระรุ่งกระริ่งยืนตัวสั่นเทาอยู่ในความมืดร่างกายของเธอเรืองแสงได้ทำให้ส่างอุ่นเปิงมองเห็นได้ชัดเจน ท่านเจ้าขา ฉันต้องการบุญขอให้ท่านจงโปรดอุทิศบุญให้ฉันด้วยฉันชื่อนางแสงเมื่อ30 ปีก่อนเคยเกิดเป็นคนบ้านดอยก่อ ฉันเป็นไข้ป่าตายพอตายแล้วมาเกิดเป็นผีเร่ร่อนอดอยากอยู่ในป่านี้หิวโหยเหลือเกินจ้ะ แม่นางไม้ตนหนึ่งซึ่งมีวิมานอยู่ที่ต้นเปาริมห้วยเธอรู้จักฉันเธอสงสารฉันจึงแนะนำให้มาขอความช่วยเหลือจากท่านจ้ะ นางผีที่ชื่อนางแสงพูดวิงวอนด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่น่าเวทนาส่างอุ่นเปิงได้เห็นและได้ฟังก็เกิดความเมตตาตอบรับเธอว่า นางแสงเรายินดีจะช่วยเธอแต่ยังไม่ใช่วันนี้ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ก่อน วันพรุ่งนี้เราจะไปหาชีปะขาวที่มีศีลมีธรรมเป็นผู้ทรงฌานอาศัยอยู่บนถ้ำเขตเมืองตองจีเราจะทำบุญกับท่านและอุทิศบุญให้เธอขอเธอจงอดใจรอคอยรับเอานะ จ้า ท่านผู้มีเมตตาฉันจะคอย ฉันจะคอยจ้า ท่านอย่าลืมนะอย่าลืมอุทิศบุญให้ฉัน นางปีศาจพูดด้วยน้ำเสียงที่ยินดี ไม่ลืมสัญญาแล้วไม่ลืม ส่างอุ่นเปิงบอกเธอด้วยความเวทนาผีนางแสงได้ยินแล้วก็ค่อยๆเลือนลางจางหายไป ส่างอุ่นเปิงลุกออกมาจากกระโจมเติมฟืนแห้งๆเข้าไปในกองไฟให้สว่างโพลงขึ้นอีกครั้งยืนสำรวมจิตประนมมือกล่าวสวดมนต์บทเทวธรรมขึ้นณที่นั้นว่า หิริโอตตัปปะสัมปันนาสุกะธัมมะสมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเกเทวะธัมมาติวุจเร สัตบุรุษผู้สงบทั้งหลายในโลกย่อมเรียกบุคคลที่สมบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะมีความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวบาปสมาทานซึ่งธรรมขาวอยู่เสมอว่าเป็นผู้มีเทวธรรมคือธรรมที่ทำให้เป็นเทวดาข้าพเจ้าส่างอุ่นเปิงขอแสดงความเคารพต่อเทวดาที่เมตตาคอยให้ความคุ้มครองดูแลข้าพเจ้า บรรยากาศในพงไพรดอยก่อหนาวเย็นอย่าเยือกรีดริงเรไรร้องดังวังเวง ส่างอุ่นเปิงเดินกลับเข้ากระโจมนอนต่อภาวนาพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา จนหลับไป พอรุ่งเช้าวันใหม่เขาตื่นแต่เช้าก่อไฟหุงข้าวเป็นเสบียงเดินทางในช่วงสุดท้ายกินข้าวแล้วไปเด็ดดอกไม้ป่าสีสวยมากำหนึ่งทำเป็นช่อมาลัยหลายหลากสีผสมกันจากนั้นก็นำไปยังต้นไม้สูงใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งขึ้นอยู่ห่างไปทางทิศเหนือประมาณ20 เมตรเป็นต้นซ่านทองขนาดไม่ต่ำกว่า3 คนโอบเป็นต้นไม้โบราณอายุคงไม่ต่ำกว่า100 ปีเมื่อไปถึงแล้วเขายืนถือช่อดอกไม้แสดงความเคารพแล้วพูดนอบน้อมว่า ท่านรุกขเทวาเฮาส่างอุ่นเปิงนำช่อมาลัยดอกไม้มาไหว้ท่านขอบคุณที่เมื่อคืนนี้ท่านเมตตาคุ้มครองดูแลรักษาบัดนี้ถึงเวลาที่เฮาจะต้องเดินทางต่อแล้วเฮามาขออำลาท่านก่อนนะท่านรุกขเทวา เขาวางช่อมาลัยดอกไม้ลงพิงที่โคนต้นยกมือน้อมไหว้ค้อมหัวยิ้มให้แล้วค่อยๆเดินจากมาในขณะที่สายลมป่ายามเช้าก็พัดพลูดอกซ่านสีเหลืองทองหลายดอกร่วงพลูพลูคล้ายรับรู้และอำนวยพรตอบแทนน้ำใจของส่างอุ่นเปิง ชายหนุ่มผู้โดดเดี่ยวออกเดินทางต่อพลังแห่งแผนที่ย่นระยะทางอันศักดิ์สิทธิ์บันดาลนำพาให้เขาบรรลุถึงจุดหมายเมื่อเขาและม้าต่างเดินพ้นจากเส้นทางอุโมงค์ต้นไม้ก็แลเห็นถิ่นถ้ำของพ่อลุงชีปะขาวเติงแกยืนยิ้มละไมคอยอยู่แล้วที่หน้าถ้ำ ไม่สูงค่าไม่สูงค่าพ่อลุงเติงส่างอุ่นเปิงร้องทักทายยกมือประนมน้อมไหว้ ไม่สูงค่าสวัสดีส่างอุ่นเปิงดีใจมากที่สูมา เฮาก็ดีใจพ่อลุงจากกันปีหนึ่งใจถึงพ่อลุงเสมอ ส่างอุ่นเปิงบอกปล่อยม้าให้กินน้ำกินหญ้าแล้วก็กุลีกุจอขนของเข้าไปในถ้ำมอบของที่นำมาหลายสิ่งหลายอย่างให้ด้วยความรักความยินดี พ่อลุงนี่หมวกนี่ถุงมือนี่ถุงเท้าเสื้อผ้ากันหนาวเฮาตั้งใจนำมาให้พ่อลุงต้องใส่นะอากาศเยือกเย็นจัดจะได้อบอุ่นสบายแล้วก็นี่น้ำผึ้งน้ำตาลเกลือยาแก้ไข้ข้าวสารถั่วเน่าแผ่นลุงเก็บไว้กินนะ ส่างอุ่นเปิงยกของเหล่านั้นมอบให้พ่อลุงชีปะขาวทีละอย่างทีละอย่างด้วยความเคารพคล้ายประเคนของให้พระ พอครบทุกอย่างแล้วก็บอกกับท่านขึ้นอีกว่า พ่อลุงเติงขอให้พ่อลุงอำนวยพรให้เฮาด้วยเฮาจะกรวดน้ำอุทิศบุญอุทิศให้กับนางผีตนหนึ่งบนดอยก่อเธอมาขอส่วนบุญกับเฮาเมื่อคืนที่ผ่านมาพ่อลุงถือศีลแปดเป็นผู้ทรงฌานเป็นเนื้อนาบุญดีงามบุญใหญ่ที่เฮาทำกับพ่อลุงจะช่วยให้นางผีตนนั้นพ้นจากความทุกข์ได้ พ่อลุงชีปะขาวเติงครั้นทราบถึงความประสงค์ของส่างอุ่นเปิงก็ยินดีอำนวยตามทันทีท่านนั่งพับเพียบประนมมือแล้วให้พรเป็นภาษาบาลีเหมือนที่พระให้พรทุกประการส่างอุ่นเปิงก็สำรวมใจกรวดน้ำอุทิศบุญให้แก่ผีนางแสงตนนั้นด้วยความตั้งอกตั้งใจ ผีนางแสงเอ่ยอุทิศบุญให้แล้วนะขอให้จงอนุโมทนาบุญ ส่างอุ่นเปิงส่งจิตอุทิศบุญให้เธอแล้วกรวดน้ำเทลงดิน คืนนั้นส่างอุ่นเปิงและพ่อลุงชีปะขาวเติงต่างสนทนากันอยู่จนดึกก่อนจะนอนพ่อลุงชีปะขาวได้บอกกับส่างอุ่นเปิงขึ้นว่า ส่างอุ่นเปิงวันนี้สูมาก็ดีแล้วพรุ่งนี้พ่อลุงจะพาสูไปไหว้พระยิ้มที่เมืองลับแลสูเคยเห็นพระยิ้มไหม โอ้พ่อลุงพระยิ้มเมืองลับแลหรือเฮายังไม่เคยเห็นเลยพ่อลุง งั้นก็รีบนอนพรุ่งนี้เช้าเฮาจะไปด้วยกัน รุ่งเช้าวันต่อมาส่างอุ่นเปิงรีบลุกหุงข้าวทำกับข้าวแต่เช้าตรู่ กินข้าวกันแล้วก็สะพายย่ามเดินตามหลังพ่อลุงชีปะขาวเข้าไปในป่าพ่อลุงเติงถือไม้เท้าอันหนึ่งก้าวเดินนำไปช้าๆไม่รีบเร่งพูดจาชี้ชวนให้ส่างอุ่นเปิงดูนั่นดูนี่ท่าทางและน้ำเสียงของแกเมตตาเอ็นดูส่างอุ่นเปิงมากประหนึ่งปู่หรือตาพาหลานชายผู้เป็นที่รักเดินท่องเที่ยวในแดนดงลี้ลับน่าอัศจรรย์ เดินไปได้หน่อยหนึ่งก็ถึงต้นดอกไม้ป่าซึ่งกำลังออกดอกเป็นช่อพุ่มสีเหลืองทรงกลิ่นหอมฟุ้งแกหยุดเดินเด็ดใบไม้กำหนึ่งก็โยนขึ้นไปทางต้นดอกไม้ต้นนั้นฉับพลันก็เกิดเป็นภาพน่าพิศวง ใบไม้หลายใบกลับกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่หลายตัวกางปีกโบยบินวนเวียนร่อนไปมารอบๆช่อพุ่มดอกไม้แล้วแกก็หันมายิ้มพูดเย้าถามอย่างอารมณ์ดีว่า เห็นไหมส่างอุ่นเปิงใบไม้กลายเป็นผีเสื้อบินได้สวยไหมนั่นนั่นพวกมันบินชมดอกไม้กัน ส่างอุ่นเปิงยืนมองด้วยความอัศจรรย์ใจต่อสิ่งที่พ่อลุงเติงแสดงให้ดู โอ้พ่อลุง พ่อลุงทำได้อย่างไรเก่งเหลือเกิน สูก็อาจจะทำได้แต่สูต้องบวชเป็นชีปะขาวมาอยู่ในถ้ำเหมือนอย่างพ่อลุง บอกดังนั้นแล้วแกก็เดินนำต่อไปอีก แล้วพักต่อมาแกก็ทำสิ่งที่น่าพิศวงอีกเป็นครั้งที่สองคราวนี้แกก้มลงหยิบก้อนหินขนาดเท่าผลหมากปิ่นขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วโยนออกไปข้างพุ่มไม้บัดดลนั้นก้อนหินก็กลายเป็นกระต่ายอ้วนสีน้ำตาลกระโดดหยองหยองไปมาแล้วหยุดนิ่งกระดิกหูเอียงคอจ้องมองดูส่างอุ่นเปิงทำหนวดกระดุกกระดิกยังไม่พอแค่นั้นแกหยิบขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งขนาดไล่เลี่ยกันโยนออกไปทางทิศเดียวกันแวบเดียวก็กลายเป็นกระต่ายอีกตัววิ่งเข้าไปหากันแล้วพากันกระโดดวิ่งวนตามกันไปรอบๆพุ่มไม้รอบแล้วรอบเล่าท่าทางของพวกมันสนุกสนานส่างอุ่นเปิงก็อุทานขึ้นว่า พ่อลุงเติง น่าอัศจรรย์เหลือเกินพ่อลุงมีอิทธิฤทธิ์มากจริงๆ ส่างอุ่นเปิงสูก็อาจจะทำได้หากสูมาบวชเป็นชีปะขาวอยู่ในถ้ำเหมือนกับพ่อลุง พ่อลุงเติงพูดแล้วก็ยิ้มให้ด้วยสีหน้าแววตาที่อ่อนโยนส่างอุ่นเปิงอัศจรรย์ใจยิ่งนักเดินตามแกไปอีกพอหันหลังกลับไปก็ยังเห็นกระต่ายเสกสองตัวนั้นวิ่งวนไล่กันอยู่รอบๆพุ่มไม้รอบแล้วรอบเล่าเดินกันไปเดินกันไปอีกพักหนึ่งพ่อลุงเติงก็ทำสิ่งประหลาดลึกลับให้ดูเป็นครั้งที่สามคราวนี้แกหยุดก้มลงหยิบท่อนไม้แห้งๆซึ่งหล่นขวางทางอยู่ท่อนไม้นั้นขนาดใหญ่เท่าแขนยาวประมาณเมตรเศษแกโบกแกว่งไปมาจากนั้นก็โยนลงบนพื้นดินข้างทางฉับพลันทันใดนั้นท่อนไม้ก็กลายเป็นงูนอนชูคอแผ่พังพานส่ายหัวแลบลิ้นแผลบๆน่ากลัว ส่างอุ่นเปิงสะดุ้งหยุดยืนตะลึงมองจ้องดูงูประหลาดตัวนั้นเขาอุทานขึ้นด้วยความตื่นเต้นว่า พ่อลุงเติงโอ้หากไม่ได้เห็นกับตาเฮาจะไม่เชื่อเลยคาถาอาคมของพ่อลุงมีมากมายน่าอัศจรรย์จริงๆ ส่างอุ่นเปิงสูก็อาจจะทำได้หากสูมาบวชเป็นชีปะขาวภาวนาอยู่ในถ้ำเหมือนกับลุงเฮ้อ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  ตาชีปะขาวเติงบอกแล้วก็หัวเราะเสียงดังอย่างชอบใจที่เห็นส่างอุ่นเปิงชะงักจ้องดูงู มันไม่ทำอะไรสูหรอก บอกแล้วก็โบกมือไล่พูดเสียงดังๆขึ้นว่า ไปไปเจ้างูจงเข้าป่าไป สิ้นเสียงของพ่อลุงชีปะขาว งูดุตัวนั้นก็ลดพังพานเลื้อยลับเข้าไปในป่าข้างทางอย่างรวดเร็ว ส่างอุ่นเปิงแสนจะอัศจรรย์ใจเป็นล้นพ้น ความรู้สึกขณะนั้นมันเกิดความทึ่งศรัทธายิ่งล้น เขายกมือประนมน้อมไหว้กล่าวชมเชยสรรเสริญขึ้นอีกว่า พ่อลุงเติง พ่อลุงเก่งจริงๆ เป็นบุญของเฮาที่ได้หูจักพ่อลุง เป็นบุญเหลือเกิน ส่างอุ่นเปิงเอ้ย มีสูคนเดียวเท่านั้นที่ได้เห็น คนอื่นๆพ่อลุงไม่ทำให้ดูหรอก พ่อลุงฮักสู ชื่นชมความดีของสูจึงได้ทำให้ดู วาสนาของเฮาต้องกัน เคยผูกพันเป็นกัลยาณมิตรมาแต่อดีตชาตินานมา เมื่อได้กลับมาพบกัน ลุงจึงดีใจ สุขใจมากมาย ส่างอุ่นเปิงพอได้ฟังก็สุดแสนซาบซึ้งใจ เดินกันต่อไปอีกไปตามทางแคบๆในซอกเขา เส้นทางวกไปเวียนมามองไม่เห็นสิ่งใด นอกจากแผ่นผาหินสูง เดินกันไปอีกพักใหญ่ พ่อลุงชีปะขาวเติงก็หยุดเดิน หันมาพูดยิ้มยิ้มทีเล่นทีจริงกับส่างอุ่นเปิงว่า ส่างอุ่นเปิง ใกล้ถึงเมืองลับแลดอยก่อแล้ว สูเป็นคนดี มีบุญ หน้าตาดี หากสาวเมืองลับแลคนใดชอบใจสู ชวนให้สูอยู่ด้วย สูจะว่าอย่างไร ส่างอุ่นเปิงหัวเราะต่อคำถามของพ่อลุง เขาพูดตอบทันที โดยแทบจะไม่ต้องคิดว่า พ่อลุงเติง เฮาบ่อยู่เมืองลับแลดอก เฮามากับพ่อลุง เวลากลับก็ต้องกลับกับพ่อลุง จะค้างอยู่เหลวไหลคนเดียวได้อย่างไร อ๋อ ดีแล้ว ส่างอุ่นเปิง พ่อลุงเตือนไว้ก่อน สาวเมืองลับแลมีแต่งามๆทั้งนั้น ใครไม่เตรียมใจไว้จะหลงไหลใฝ่ฝันได้ง่ายๆ คนดีมีศีลธรรม สาวเมืองลับแลเขาชอบ หากใครติดใจแต่งงานกับสาวลับแล จะต้องเป็นเขยเมืองลับแลตลอดชีวิต ไม่มีทางได้กลับออกมา ขอบคุณพ่อลุงที่เตือน เฮาบ่อยู่เมืองลับแลดอก ถึงเวลาเฮาจะกลับออกมากับพ่อลุง ดีแล้ว ส่างอุ่นเปิง ดีแล้ว พ่อลุงชีปะขาวเติง หัวเราะชอบใจ แล้วก้าวเดินนำหน้า ต่อ ไป